สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ในวันนี้นะครับจะเป็นประเด็นที่มีชาวเวียดนามนะครับได้ไปตั้งกระทู้ไว้ในโลกออนไลน์นะครับ ชื่อกระทู้ว่า ประเทศไหนรวยกว่ากัน ระหว่างไทยกับเวียดนามนะครับ ซึ่งภายหลังที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ ก็มีประชาชนชาวเวียดนามนะครับ และชาวต่างชาติเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากมาฟังกันเลยครับ คนแรกบอกว่า ยอมรับว่าเป็นประเทศไทย ฉันเป็นคนเวียดนาม พวกเขามีโครงสร้างพื้นฐานและเทคโนโลยีที่ดีกว่ามาก GDP ของประเทศไทยยังสูงกว่ามาก พูดแล้วรู้สึกภูมิใจมากที่ประเทศเรานั้นพัฒนาเร็วมาก ในช่วง 20 ปีที่ผ่านมา หวังว่าสักวันเราจะดีพอที่จะแข่งขันกับประเทศไทย คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ไม่มีเวียดนามคนไหนรวยกว่าไทย GDP ของไทยสูงกว่าเวียดนามถึง 3 เท่า อำนาจทางเศรษฐกิจของไทยใหญ่กว่าเวียดนามถึง 2 เท่า ประเทศไทยผลิตรถยนต์ได้ 2 ล้านคัน ที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน ในขณะที่เวียดนามผลิตได้เพียง 300,000 คัน เมืองในเวียดนามนั้นมีขนาดเล็กกว่ากรุงเทพมาก โครงสร้างพื้นฐานที่แย่กว่า และไม่มี MRT กองกำลังติดอาวุธของเวียดนาม ที่ชาญฉลาดมีอำนาจมากกว่าประเทศไทย ต้องขอบคุณลัทธิคอมมิวนิสต์แบบทหารของเวียดนามในอดีต แต่ไทยนั้นสามารถผลิตอาวุธขนาดเล็กและ APC ของตนเองได้ ในขณะที่เวียดนามนั้นขึ้นอยู่กับการซื้อจากประเทศอื่นเท่านั้น เวียดนามเป็นประเทศที่ทำงานหนักและมีระเบียบวินัยที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ฉันยอมรับแต่ขาดความคิดสร้างสรรค์และความเป็นอิสระ เวียดนามเป็นประเทศที่ยากจนด้านนวัตกรรมและการประดิษฐ์ ขาดสตาร์ทอัพด้านดิจิตอล อุตสาหกรรมสร้างสรรค์ที่ยากจน ไม่สามารถสร้างคลังอาวุธของตนเองได้ ไม่สามารถสร้างรถไฟฟ้าได้ ไม่สามารถสร้างเครื่องบินได้เหมือนที่อินโดนีเซียทำ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า แม้ว่าปัจจุบันเวียดนามจะเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจเติบโตเร็วที่สุดแห่งหนึ่งของโลก แต่ประเทศไทยยังมั่งคั่งกว่าเวียดนาม ประเทศไทยมีเศรษฐกิจที่แข็งแรงแข็งแกร่งที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชีย โดยมีภาคส่วนของอิเล็กทรอนิกส์ การท่องเที่ยว และวิศวกรรมที่ได้รับการพัฒนามาเป็นอย่างดี ในช่วงทศวรรษที่ 1980 GDP เติบโตในอัตราที่น่าทึ่ง 8.5% เป็นเวลา 10 ปี เวียดนามเป็นผู้ส่งออกสินค้าเกษตรชั้นนำและดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติจำนวนมากในระยะหลัง เนื่องจากมีประชากรจำนวนมาก และขนาดตลาดที่เติบโตขึ้น GDP ที่ระบุของไทยนั้นอยู่ที่ 437 หมื่นล้านดอลลาร์ อยู่อันดับที่ 26 เทียบกับเศรษฐกิจเวียดนามที่มีมูลค่า 215 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งรั้งอันดับที่ 46 ความแตกต่างของรายได้ต่อหัวนั้นชัดเจนมาก ค่าเฉลี่ย 6,288 เหรียญต่อคนในประเทศไทยเทียบกับ 2,870 เหรียญในเวียดนาม เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงมาตรฐานการครองชีพที่สูงขึ้นในอาณาจักรประชาธิปไตย คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ค่าเงินบาทแข็งกว่าดองเวียดนาม 1 ดอลลาร์เท่ากับ 34 บาท และเงินดอลลาร์เดียวกันนั้น ซื้อขายมากกว่า 22,000 ดองเวียดนาม ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีผู้มาเยี่ยมชมมากที่สุด เป็นอันดับ 2 ในเอเชีย รองจากจีน ซึ่งมีส่วนทำให้ร้อยละ 7.5 ของ GDP เวียดนามเริ่มสร้างชื่อเสียงให้กับภาคการท่องเที่ยวแล้ว แต่การแซงหน้าประเทศไทยให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชั้นนำในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้น อาจเป็นงานที่ยากลำบาก ประเทศไทยได้รับการจัดอันดับให้เป็นหนึ่งใน NICS ประเทศอุตสาหกรรมใหม่ เวียดนามอยู่ในรายชื่อ Next 11 11 ประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่ พร้อมกับกลุ่มประเทศ BRICS ที่คาดว่าจะครองตลาดโลกในทศวรรษที่ 21 ทั้งสองประเทศนี้ ส่วนแบ่งค่าโดยสารในการพัฒนาอุตสาหกรรม และด้วยเหตุที่เริ่มต้นเร็วกว่านี้เล็กน้อยนั้น ประเทศไทยจึงยังคงพัฒนาไปไกลกว่าเวียดนามมาก แต่ด้วยมาตรฐานการครองชีพที่มากขึ้น ประเทศไทยสูญเสียเงินลงทุนจากต่างประเทศซึ่งหนีไปเวียดนาม เนื่องจากแรงงานและต้นทุนการผลิตที่ลดลง เวียดนามกำลังไล่ตามอย่างรวดเร็วและไม่น่าแปลกใจที่จะเห็นเวียดนามแซงประเทศไทยในด้านการพัฒนาเศรษฐกิจ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าประเทศไทยนั้นร่ำรวยและก้าวหน้ากว่าเวียดนาม ประเทศไทยมีโครงสร้างพื้นฐานที่ก้าวหน้ากว่าเวียดนามมาก ซึ่งหมายความว่าจะใช้เวลาหลายทศวรรษกว่าที่เวียดนามจะแซงหน้าประเทศไทยได้ ด้วยโครงสร้างพื้นฐาน ฉันหมายถึงถนน สนามบิน ท่าเรือ ระบบรถไฟฟ้า ใต้ดินของกรุงเทพ อาคารและโรงงานผลิต ไม่สำคัญหรอกว่าเวียดนามจะสร้างโรงงานมากขึ้น เพื่อผลิตสินค้ามากขึ้น เว้นแต่พวกเขาจะมีโครงสร้างพื้นฐานในการเคลื่อนย้าย ผลิตภัณฑ์ไปยังตลาดที่ต้องการ ฉันเชื่อว่าในที่สุดแล้วเวียดนามจะแซงหน้าประเทศไทยด้วยเหตุผลสำคัญประการหนึ่ง นั่นคือการศึกษา ระบบการศึกษาของประเทศไทย มุ่งสู่การผลิตประชากรที่มีคุณสมบัติเหมาะสม ในทางตรงกันข้าม ระบบเวียดนามนั้นไม่ได้ผลิต ในการรับรองจำนวนมาก แต่สร้างคนขยันและหิวโหย ผู้ซึ่งมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จ โดยไม่คำนึงถึงโอกาสที่พวกเขาจะเผชิญ คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ปัจจุบันประเทศไทยมั่งคั่งขึ้น เนื่องจากประเทศไทยมีเวลาสร้างประเทศมากขึ้น ในทางกลับกันเวียดนาม ต่อสู้กับสงครามในยุค 60 70 และ 80 นอกจากนี้เวียดนามยังถูกห้ามค้าขายจากเกือบทุกประเทศทั่วโลกตั้งแต่ยุค 90 อย่างไรก็ตาม ตอนนี้นะพวกเขาทำได้ดีทีเดียว และผมคิดว่าพวกเขาจะตามทันประเทศไทยได้ในอีก 15-20 ปีข้างหน้า คอมเมนต์ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่าตอนนี้ประเทศไทยในอนาคต แม้ว่าฉันจะมีความเห็นแบบเดียวกันกับคำตอบส่วนใหญ่ว่าคนเวียดนามทำงานหนักกว่า แต่ฉันไม่คิดว่าคนเวียดนามจะตามเศรษฐกิจไทยทัน ทำไม เพราะประเทศส่วนใหญ่รอบๆประเทศจีนน่ะจะได้รับประโยชน์จากการพัฒนาของจีนยกเว้นเวียดนาม ตราบใดที่เวียดนามยังคงมีทัศนคติที่ไม่เป็นมิตรต่อจีน ไม่ว่าจะชอบหรือไม่ นี่คือความจริงของโลก ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นคอมเมนต์ของชาวต่างชาติและชาวเวียดนามนะครับ ที่ได้แสดงทัศนคติต่อประเทศไทยและเวียดนาม หากคุณคิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ